One Day Vlog with Tunkatang Luxury Car หนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง ตามบูมมาดูกันเลย แล้ววันนี้เราเริ่มที่ 9 โมง ตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน จอยๆ เลือกเสื้อให้อาหารลูก แล้วก็ออกไปออฟฟิศกันนะทุกคนเดินไปร้อนมากๆวันนี้ และเดินผ่านโซนบิวนะก็ทักทายพี่ช่างนิดนึงบริหารเสน่ห์กันหน่อยตอนนี้ก็9:40แล้วถึงหน้าออฟฟิศ fit check หนึ่งปึ้งไปเข้าออฟฟิศกันวันนี้มีอะไรให้ทำเยอะมากแบบเยอะจริงๆ agenda คือแน่นสุดๆ เข้าไปถึงเราต้องเข้าห้องนี้ก่อนนะครับเพื่อตอกบัตรรายงานตัวถ้าไม่ตอกบัตรยายคนนี้
สวัสดีจ้า
ไม่จ่ายเงินเดือน
อะไรอ่ะ
นี่นะคะเป็นสองสาว
สวัสดีจ้า
ฝ่ายการเงินและบัญชีและทะเบียนของเรานะนี่ หัวใจเป็นหนึ่งอ่ะตอกบัตรกันให้เรียบร้อยและเดี๋ยวไปเริ่มงานกันเลย
ไปเพลงเศร้านะฟังเพลงเศร้า
ถึงโต๊ะทำงานแล้วก็เปิดคอมสักหนึ่งกลุ่มอ่ะยี่หว่าเธอมาเช้าเธอมีพิรุธวันนี้ เช็คงานก่อนนะคะว่ามีอะไรให้ทำบ้างอ่ะหันไปเห็นพี่ลินเช็ดรถวันนี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาดูรถนะคะ และมารับรถกับเรานะที่ Tunkatang Luxury Car มีสองคนด้วยกันพี่วามาแล้วสวัสดีจ้า morning จ้า10 โมงก็wrap up งานกับเจนิดหน่อยนะ ทุกคนก่อนจะเริ่มงานกันอ่ะ เมื่อไหร่จะได้เริ่มนะเริ่มแล้วตอนนี้ก็ตัดคลิปไปนะคะ เรื่อยๆ เคลียร์งานที่ค้างไว้ วันนี้ลูกค้าเข้ามารับรถสองคนแรกนะคะ เป็นเคสของยี่หว่าอันนี้นะคะ เป็นคันแรกที่รับไปเป็นคู่รักน่ารักมากทุกคน ลูกค้าเอาไปลองรถนะคะ แล้วก็กลับมาแล้วเนาะก็ยืนคุยกับยี่หว่าอยู่แป๊บหนึ่ง
ก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเข้ามาดูอีก
อ่า
สองคัน
สองคันนี้นะ
ใช่ก็ปล่อยเลยสองคันสามคันแล้วก็ไปลองรถอีกคันหนึ่ง จบ
ก็ปัง
ปังอยู่
ลูกค้าพกเงินสดมาเราก็คือนับกันตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นเคสที่สองที่รับวันนี้เหมือนกันนะ เป็นของยี่หว่าเหมือนเดิมเลยยี่หว่า เธอจะปังไปไหน อันนี้เคสหนึ่งวันนี้นะคะ เข้ามาดูรถแล้วก็เข้ามาจัดสัญญา เรียบร้อยจริงๆอ่ะลูกค้าท่านนี้ผ่านไปแล้วค่ะ วงเงินขึ้น วันนี้ก็คือมาตรวจรถแล้วก็เซ็นเอกสารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอรับรถนี่คุณชมพู่นี่ขยันขยันเกิน มีกล้องแล้วขยัน ว่างจากงานเที่ยงแล้วก็ออกไปหาอะไรกินสักหน่อยวันนี้กุ้งกุ้งขับรถมาให้
ทงทงซาฮูเหรอ
นี่มาซีเจแล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดไปเรื่อย
ตอนนี้ใส่ skin ทงทง
จอยๆ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ประชุมเซลล์กันนะคะ ฉันทำอะไร ฉันแอบไปขโมยทุเรียนในห้องกุ้งกุ้ง
ฉันจะมาขโมยทุเรียน
แล้วก็คือ
โจรเดี๋ยวก็โดนหรอก
พี่ลินนะครับ รับหน้าที่ในการฉีกทุเรียนให้ในวันนี้
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันออกไปอย่างนั้นเลย
ไหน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 
ทุกคนก็คือได้กินทุเรียนกันคนละภูสองภูไปเนาะเป็นร้อนในกันไปนะ
นี่เห็นไหม <laughs>
และช่วงเย็นนะคะก็มีสาวๆจากเงินติดล้อนะคะ เข้ามาคุยเรื่องประกันเผื่อมีทางเลือกดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วมีส่งรถบูมก็เลยไปตรวจเช็ครถนะคะ ก่อนจะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าคันนี้เป็น BMX1 นะคะส่งให้กับพี่เล็ก แป๊บๆนะคะ ก็6โมงแล้วทุกคนก็เตรียมตัวไลฟ์สดกันนะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย